มาค่ะทุกคนค่ะจูนพร้อมกินแล้วค่ะ นี่แหละค่ะลำไส้ใหญ่หมูที่จูนตุ๋นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะจูนมากวักแล้วค่ะมากวักยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง <laughs> 5 โมงครึ่งค่ะเพิ่งได้กิน นี่แหละค่ะ ตุ๋นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคล้ายๆพะโล้ค่ะ ลำไส้ใหญ่หมูค่ะ จูนสิห่อแบบเกาหลีค่ะ โดยใช้น้ำจิ้มนี่ค่ะสองแบบเนาะ ซัมจังแล้วก็กูชูจังค่ะ น้ำจิ้มเกาหลีสไตล์เกาหลีจูนชอบห่อแบบนี้ค่ะ มาค่ะมากินนำกันค่ะ At the time now 5:30 p.m. I'm going to have stews pork large, yeah, large intestine, yeah, wrap with veggie. Come join me, come, come, come. Cheers. โอ้ยเมื่อย เลิกเรียนภาษา จูนก็เลยไปซื้อของค่ะ อยู่คาฟูนี่ค่ะพี่น้องมาห่อค่ะ นี่ซัมจัง กูชูจัง อันนี้พริก พาสเล่ค่ะ มาโลดพี่น้อง อ้ำ <laughs> ต้นหอม แตงกวา จูนมัก เปื่อยพอดีค่ะ มักเปื่อยปานใดกะตุ๋นตามที่เฮามักเนาะค่ะเนาะ อุ้ย พาสเล่ มารัวกับสูตรของจูนค่ะ จูนลืมเว้าให้ฟังเนาะค่ะ จูนเรียนโรงเรียนภาษาสเปน อยู่ในห้องเรียน จูนเป็นคุณป้าค่ะพี่น้อง <laughs> นอกนั้นมีแต่รุ่นน้องกับรุ่นหลาน 21 21 อายุ 21 23 25 อย่างนี้จ้ะ วันนี้เขาเรียนวันที่ 2 ไม่รู้เรื่อง เสียดายเวลาอยู่ค่ะพี่น้อง รู้จักกับแฟนจูน ปี 2015 ซื้อหนังสือเรียนสเปนเนี่ยค่ะ แต่บ่เคยใช้ เพราะบ่คิดว่าเจ้าของสิได้ใช้งานภาษาสเปน กระเทียมค่ะ อยู่นี่ เขาบ่เว้าภาษาอังกฤษ เป็นเมนูที่จูนชอบมาก เมนูห่อๆเนี่ย ยิ่งห่อแบบเกาหลีจูนยิ่งชอบ พูดต่อเรื่องเรียนค่ะ อยู่ในคลาส ในห้องเรียน บ่เว้าภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เราก็เริ่มเว้าสเปนเลยค่ะ เริ่มทักทายสเปน จูนก็เออแดกกับตัวที่นี่ <laughs> ต้องจำเอาค่ะ จูนเรียนช้ากว่าหมู่ 1 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าชื่อจูนน่ะ อยู่ใน waiting list ค่ะ เป็นชื่อที่รอ เผื่อใครที่ไปเรียนแล้วเขาไม่อยากไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะโทรหาเราว่า จะมาเรียนไหม เธอได้คิวเรียนแล้ว นั่นแหละค่ะ จูนก็เลยได้คิวไปเรียน ก็เรียนบ่ทันหมู่ดอกค่ะ จูนก็ต้องมา อันนี้เจ้าของเอง พอจูนอยู่ waiting list เนาะค่ะเนาะ list คนสุดท้ายเลยค่ะ จูนรอ แฟนจูน ลาวก็ไปนี่ค่ะ ไปสมัครโรงเรียนใหม่ให้จูน 200 ยูโร เรียน 6 เดือน ดีที่เขาพนันเปิดค่ะ ก็เลยแคนเซิล จ่ายเงินไปแล้ว ก็เลยยกเลิก เพราะว่าโรงเรียนที่จุ๋มเรียนอยู่นี่เป็นโรงเรียนรัฐบาลมันถูกค่ะ บ่ได้เสียหยังดอกเสีย5 ยูโร ค่าธรรมเนียมเขาเรียนก็คือ โรงเรียนที่แฟนจุนไปโรงเรียนให้โรงเรียนที่สองอยู่ ต้องเสียค่าเรียนค่ะ จุนรัวกระสุนนะคะ <laughs> แฟนคลับยังย่านอยู่ว่ามันสิติดข้อจูน บ่ติดค่ะจูนชำนาญคักแล้ว แต่สำลักก็มีอยู่ค่ะสำลักแต่หันติดข้อบ่มีค่ะ มิแต่ไหลลงข้อเรื่อยๆ <laughs> เห็นกินเมนูโปรดมิแต่ไหลลงข้อเรื่อยๆค่ะ กระเทียมเผ็ดครับ มันห่อนค่ะกระเทียม คุณสากลับมาจากโปแลนด์แล้วค่ะ ตอนนี้ย่างไปส่งลูก ไปเรียนบาสเกตบอล โอ้โอ้โอ้ เอ้าหยิบตะเกียบกับพ่อเก่ง จูนกินแล้วจูนเฮ็ดการบ้านค่ะพี่น้อง มีการบ้านนำเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดการบ้านออนไลน์ค่ะอยู่ในอินเทอร์เน็ต หวาน จูนเคี้ยวละเอียดอยู่นะคะ อร่อย ไส้หมู สุดยอดนะ พ่ออาจารย์ถามชื่อเนาะค่ะเนาะถามอายุ คือจูนพอฮู้บางคำอยู่ไหมค่ะแต่จูนเว้าบ่ได้ภาษาสเปน จูนเคยผ่านหูบางคำจูนก็จำได้อยู่ พอดีเป็นตอนที่เพิ่นตอนที่สอนเกี่ยวกับอายุค่ะ เพิ่นก็ถามอายุ โอ้กระเทียมเผ็ดมาก ถามอายุว่าอายุเท่าใด โอ้พี่น้องกระเทียมมาแห้งแล้วแท้ จูนบอกว่า41หลานๆในห้อง <laughs> พากันฮะฮะ อายุเท่าแม่ฉันเลย <laughs> อายุ27 21นึงเนาะเล็กหน่อย ยังวัยรุ่นอยู่ แล้วสิมีตอนถามว่าเฮ็ดงานหยังเห็นไหมจ๊ะ ส่วนมากเด็กน้อยเขาก็ตอบว่าเขาเรียนหนังสือ แล้วก็มี คนขับรถแท็กซี่ก็มี คนทำงาน อะไรนะเขาเรียก ช่างไม้ก็มีค่ะมีทุกอาชีพ แล้วก็แม่บ้านค่ะแม่บ้านมี2คน น้องคนหนึ่ง คนกาหน้า เป็นแม่บ้านเหมือนกันมีลูกสาวลูกคนเล็ก ลูกเล็ก อายุ26เองค่ะ มีเอเชียอยู่3คน จีนไทย แล้วก็ชาวอิรักค่ะ แต่โชคดี อาจารย์ใจดี ใจดีไม่รีบ ยังบอกจูนว่า ช้าๆไม่เป็นไร เขาบอกเนี้ย จูนก็ฟังรู้เรื่องบางคำค่ะ เม็ดนี้เผ็ด ต้องมารอลุ้นกันค่ะทุกคน เรียนน่าจะประมาณ กี่เดือน 6 เดือนมั้ง ว่าจูนจะไปถึงไหน <laughs> ภาษาสเปน จูนต้องใช้ความพยายามสูงค่ะ เพราะอายุเยอะแล้วสมองมันไม่ค่อยจำเท่าไหร่ ว้าว เมนูแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <coughs> พริก ฮูฮาละพี่น้อง ทั้งภาษา ภาคกลางภาษาอีสานเอา ผสมกันไปค่ะ ติดฟัน อร่อยพี่น้อง ล้างวิธีจูนเด้อค่ะเด้อ เปิดมันออกให้หมดค่ะ ล้างลำไส้ใหญ่นี่ ตัดออกไปเลย เปิดอ้าอย่างนี้เลย จะได้ล้างง่ายๆค่ะ สะอาดด้วย ไม่มีกลิ่น แต่มันยุ่งยากหน่อย ถ้าใครไม่ชอบทำกับข้าวก็ไปซื้อเขากินดีกว่าค่ะ <laughs> คำใหญ่ๆไปเลย เอาให้ขากรรไกรข้างไปโลด นี่ เมนูโปรด เมนูมัก กินเท่าใดก็แซ่บจูนนะ อยากกินอะไรเราก็ทำกินค่ะ <laughs> เวลาไปแล้ว จูนนั่งกินต่อให้หมด เพราะคืนนี้ไม่กินข้าว เอาผักนี่ก่อน ต้มเปื่อยคือจูนนี่ค่ะพี่น้อง แบบเปื่อยแบบบ่แม่นเละเด้อค่ะเนาะ เปื่อยแบบให้เฮาหยำอย่างง่ายๆค่ะ แซ่บค่ะ ชั่วโมงหน่อยๆ จูนตุ๋น กินคนเดียว คุณสาบ่กิน ครับ ผักก็ติดฟัน ขอโทษเนาะค่ะ มันเคี่ยงค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ จุดมาทักทายซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราต้องพ้อกันมื้อหน้าค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้จูนจะทำความสะอาดไส้ใหญ่หมูนะคะ เพื่อจะต้มพะโล้ค่ะ ต้มเหมือนต้มพะโล้ไว้กินนะคะ วันนี้จูนจะล้างแบบเปิดไส้นะคะ จะไม่ล้างแบบกลับออกมาด้านนอก อันนี้ตั้งใจจะทำแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องขูดเอาพวกนี้ออกให้หมดนะคะ คราบไขมันต่างๆค่ะ เดี๋ยวจูนขอทำแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงลอกไขมันออกเนาะ เดี๋ยวจูนจะเลาะตรงนี้ออกให้หมดแล้วมาดูขั้นตอนตอนล้างเลยนะคะ พอจูนได้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้จะเป็นขั้นตอนการดับกลิ่นคาวค่ะ จูนก็จะใช้แป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ สัก1ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็คั้นนะคะ ขยำ คือจูนล้างในซึ้งได้ เพราะซึ้งที่นี่เขาก็ใช้ในการล้างอะไรเนาะ นี่ค่ะ เราก็ขยำจนกว่าเราจะแน่ใจดีว่ามันสะอาดหมดจด นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอคั้นแป๊บนึงนะคะ พอจูนขยำล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ จูนก็มาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อจะไส้จะเป็นออกสีอย่างเงี้ยค่ะ สะอาดสะอาด ล้างน้ำหลายๆรอบค่ะ เดี๋ยวจูนทำเสร็จแล้วเราเอาไปลงหม้อกันเลยค่ะ ก็ถึงขั้นตอนของการต้มนะคะ จูนใช้น้ำประมาณ2ลิตรค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลกรวดด้วยค่ะ แล้วมีขิงค่ะ ขิงแก่ทุบนะคะ แล้วก็ใส่เกลือสักครึ่งช้อนค่ะ นะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ จะเป็นแบบ dark soy sauce นะคะ แบบเข้มดำๆหน่อยอะค่ะ สักประมาณ1ช้อนนะคะ แค่นี้ค่ะ จูนก็จะตุ๋นไฟกลางสักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าไส้จะสุกดีค่ะ แล้วก็นิ่มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ มาเปิดดูค่ะ จูนต้มได้สักพักค่ะ จิ้มดูค่ะ ว่ามันไอ้นี่หรือยัง ถ้าใครชอบกรุบกรับกรุบกรับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ โอ้แต่จูนชอบให้เปื่อยกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวจูนจะตุ๋นต่อไปอีกค่ะ สักครึ่งชั่วโมงค่ะ มาดูกันค่ะ จูนต้มมาสักแป๊บนึงค่ะ ชั่วโมงกว่าๆเปื่อยเท่าที่จูนพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนจะหั่นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จิ้มเข้าไปข้างในได้ จูนชอบประมาณนี้ค่ะ คือเปื่อยพอเคี้ยวง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเปื่อยมาก นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกินเลยค่ะ